แฟนละครรับไม่ได้กับละครไทย เปิดละครช่อง 3 ฉากนี้ฉายได้ไงในทีวี ละครไทยย่ำอยู่กับที่ ไม่แปลกใจทำไมคนส่วนใหญ่หนีไปดูหนังเมืองนอก ชาวเน็ตจวกเละ ฉากนี้ฉายได้ไงในทีวีปี 2023 แล้ว ทำไมละครไทยย่ำอยู่กับที่ โซเชียลสับยับ วงการละครไทยทำไมเน่า หลังปล่อยฉากส่อละเมิดทางเพศ โปรโมท EP ใหม่ ลั่นสนั่นไม่แปลกใจทำไมคนส่วนใหญ่หนีไปดูซีรีส์เกาหลี หนังเมืองนอก พร้อมถกถามแบบนี้ปล่อยฉายได้ไง ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 บนโลกออนไลน์ในทวิตเตอร์กำลังให้ความสนใจกับประเด็นร้อนนี้เป็นจำนวนมาก ภายหลังมีผู้ใช้รายหนึ่งได้ออกมาทวิตชวนตั้งคำถามเกี่ยวกับละครไทย ทำไมบทชวน sexual harassment คุกคามหรือการล่วงละเมิดทางเพศ ทั้งทางคำพูดทางสายตา และยังถูกใช้บนโทรทัศน์ได้อีก โดยเจ้าของทวิตเตอร์ได้เขียนแคปชั่นระบุว่า SH ขั้นสุด ถ้าลองเปลี่ยน position จากชายเป็นหญิง ทัวร์คงลงไปละ ซึ่งได้แนบคลิปโปรโมทหนังเรื่อง 18 มงกุฎสะดุดเลิฟ EP 7 เป็นตอนที่มีสาวคนหนึ่ง ขอหนุ่มจูเนียร์ กาจบัณฑิต รับบทเป็นจิระ วัดตัวเพื่อตัดเสื้อผ้า ซึ่งเธอได้ใช้สายวัดถือรอดขาฝ่ายชาย ก่อนจะดึงขึ้นมาติดเป้าอย่างแรง จนผู้ชายร้องดังว่าโอ๊ย ก่อนมีบทสนทนาต่อว่านักแสดงผู้หญิง อุ๊ย เสี่ยวหรอคะ นักแสดงผู้ชาย เสี่ยวไม่น่าร้องแบบนี้นะครับ แล้วต้องวัดตรงนี้อีกนานไหมครับ พอดีผมบ้าจี้อะ นักแสดงผู้หญิงตรงเป้าต้องวัดนานนิดนึงค่ะ เวลาเคลื่อนไหวจะได้สะดวก ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปบนโซเชียล งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันล้นหลาม ซึ่งภาพส่วนใหญ่ต่างพากันถกสนั่นว่าทำไมเดี๋ยวนี้ละครไทยถึงเขียนบทลักษณะนี้ อีกทั้งมีภาพส่อละเมิดทางเพศ พร้อมพากันตั้งคำถามว่าเหมาะสมไหมทำไมถึงมีละครแบบนี้ฉายในประเทศไทย และเป็นเวลาที่เด็กและเยาวชนสามารถรับชมได้